งบเรื่องงบประมาณนะครับสำหรับศาสนาอิสลามนะเห็นชัด ว่าเอางบประมาณของแผ่นดินไปใช้โดยการออกกฎหมายเป็นพรบนะครับ เริ่มแต่การออกพรบเกี่ยวกับกิจการฮัจญ์ครับ ก็นำเงินประมาณของแผ่นดินไปใช้ ปีหนึ่งเป็นร่วมร้อยล้านกับไปประกอบที่ฮัจญ์ในซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เรื่องธนาคารอิสลามก็เอางบประมาณหลวงไปใช้ออกพรบเช่นเดียวกันครับ ตั้งธนาคารโดยเอางบประมาณหลวง เริ่มต้นที่พันล้านบาทครับไปตั้งธนาคารอิสลามแล้วก็ปล่อยให้มีการกู้นะครับ กู้แล้วก็พอปลายปีสิ้นปีก็ขาดทุน อย่างย่อยยับครับแล้วหลังจากขาดทุนแล้วก็ทางงบประมาณหลวงหรือทางหลวงทาง รัฐบาลก็เอางบประมาณหลวงไปใช้หนี้แทนครับเป็นงบประมาณที่สูญเปล่าครับแล้วก็งบประมาณเกี่ยวกับ เรื่องให้โควต้า เรียนฟรีใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้เป็น เรียนฟรีตั้งแต่ประถมยันปริญญาและมีโควต้า สงวนไว้ในการรับราชการอีกครับนี่ก็ใช้งบประมาณหลวงเช่นเดียวกันครับจากของอิสลาม แล้วก็มี อะไรครับ อย่างอื่นๆอีกเยอะเหมือนกันครับอีกอื่นมากมายโดยใช้งบประมาณหลวงในการ ไปทำไอ้ต่างๆโดยที่เอางบประมาณหลวงมาเบียดบังแต่ของไทยพุทธเราไม่มีเช่นนั้นครับเพราะฉะนั้นอยากให้เกิดความเป็นธรรม ในด้านนี้อยากจะให้ยกเลิกพรบพวกนี้ออกไป จาก ประเทศเราเพราะว่าเป็นการเบียดบังและไทยพุทธเราก็ไม่ได้งบประมาณแบบนี้เช่นเดียวกับศาสนาอิสลามครับขอพูดแค่นี้ก่อนครับเรื่องงบประมาณครับ